สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Together Group Channel นะครับ ในซีรีส์กระดุมเม็ดแรก เอ่อ อี พี ที่ หก ตอนที่ สาม นะครับ เรื่อง ห้า ค้นหา อี พี นี้ยาวนิดนึง แต่เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะทำให้เราเติบโตได้นะครับ ห้า ค้นหาเนี่ยคือกระบวนการแรกของ สี่ กระบวนการนะครับ ซึ่งมันจะมีกันทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะครับ ก็คือตั้งเป้าหมาย เขียนรายชื่อ นัดหมาย สปอนเซอร์ แล้วก็ติดตาม <coughs> นะฮะนั้นหลักการง่ายๆของการทำห้าค้นหาเนี่ยคือการที่เราจะเจอคนแบบเรานะฮะ ที่มาอยู่ในองค์กรของเราแล้วมาเข้าสู่ loop ของ สี่ กระบวนการได้นะฮะเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายเนี่ยเราต้องเริ่มตั้งเป้าหมายว่าถ้าเป้าหมายของเราในการทำธุรกิจต้องการมีรายได้หลักแสน เราควรจะต้องแปลงมันกลายเป็นเป้าหมายในธุรกิจ ถ้าต้องการมีรายได้หลักล้านก็แปลงเป็นเป้าหมายในธุรกิจได้ เช่น สมมุติเรามองว่าถ้าเรามีรายได้เดือนละแสน เราถือว่าเราโอเค กับการทำธุรกิจนี้คุ้มละ แปลงเป็นเป้าหมายในธุรกิจยังไง เบื้องต้นคือเราเริ่มต้นจากตัวเราคนเดียว สร้างองค์กรขึ้นไปด้วยตัวเราคนเดียวจนเป็น Garnet Manager ซึ่ง Garnet Manager จะมีรายได้ไม่รวมกำไรขายปลีกเนี่ยประมาณหลักหมื่นต่อเดือน ซึ่งอันนี้เนี่ย เป็นอะไรที่เราทำเองคนเดียวได้ หลังจากนั้นครับเราก็เริ่มสปอนเซอร์เพื่อนซ้ายขวาของเรานะครับที่เป็น Garnet นะฮะ แล้วเราก็สอนให้เขาเป็น Garnet เราก็จะกลายเป็น Peridot แล้วก็แนะนำให้เขาเนี่ยไปสร้าง Garnet ซ้ายขวา เราก็จะกลายเป็น Aquamarine เห็นไหมครับนั้น Aquamarine ก็คือคนที่มีรายได้ประมาณ สามถึงห้าหมื่น บาทต่อเดือน ไม่รวมกำไรค้าปลีกนะฮะเสร็จปุ๊บ ถ้าเราต้องการมีรายได้หลักแสนนะครับ เราแค่สร้าง Aquamarine แบบเราเนี่ยข้างละสามคน นะฮะ ทำยังไงก็ได้ให้มีซ้ายสามขวาสาม แล้วสอนให้เขาเป็น Aquamarine แบบเมื่อกี้เราก็จะกลายเป็น Ruby Director ได้เที่ยวฟรีตลอดชีวิตกับ Legacy นี่คือหลักการเปลี่ยนเป้าหมายให้กลายเป็นเป้าหมายในธุรกิจนะครับ แต่ถ้าเราต้องการรายได้หลักล้านไปตั้งที่ Crown เลยนะฮะ upline ก็จะซอยเป้าหมายแล้วเราไปทีละขั้นเหมือนเป็นบันไดนะฮะเราไม่ต้องบินได้ แต่เราค่อยๆไต่บันไดขึ้นไป เดี๋ยวถึงฮะ หลังจากเราตั้งเป้าหมายปุ๊บ เราต้องเริ่ม list รายชื่อนะครับ มันพูดง่ายๆว่า ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม คุณจำเป็นต้องมีลูกค้า ใช่ไหมฮะ ถ้ายิ่งถ้าคุณจะขยายธุรกิจเป็นแฟรนไชส์ออกไป คุณก็ต้องมีรายชื่อกลุ่มเป้าหมายอยู่ดี กลุ่มเป้าหมายที่ไม่ต้องเสียเงินเลย และเป็นกลุ่มเป้าหมายฟรี และคือต้นทุนในธุรกิจนี้ ธุรกิจ Legacy อาจจะไม่ต้องใช้เงินลงทุนเป็นแสนเป็นล้านเหมือนธุรกิจอื่น เรามีต้นทุนเป็นเรื่องรายชื่อที่เรารู้จักนะฮะ พูดง่ายๆว่าอย่านึกเอา อย่าจำเอาให้จดนะฮะเขาเขียนออกมาเดี๋ยวจะวิเคราะห์รายชื่อว่าเราควรจะชวนใครเรื่องอะไรอีกนะครับ ดูง่ายๆก็คือว่าเรารู้จักใครบ้าง ญาติพี่น้องเรา เพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน หมอที่เรารู้จักนะเพื่อนสมัยเรียน คนที่เรารู้จักต่างๆนานาเนี่ย list ออกมาให้หมด หลักการง่ายๆของผมนะครับในการ list รายชื่อก็คือ ผมมีหน้าที่โทรไปแจ้งข่าวให้เขาฟัง ว่าผม ทำธุรกิจ Legacy มีอะไรดีบ้าง ถ้าเขาสนใจ ให้มาฟังข้อมูลจากผม ผมไม่บังคับ แต่ถ้าเขาไม่สนใจ ผมจะได้สบายใจว่าอย่างน้อยคนที่เรารู้จักจะไม่ถูกคนอื่นชวนไป ประเด็นก็คือบางทีเราไม่ยอมชวนคนที่เรารู้จัก แล้วเรามาเจอเขาตอนไหนรู้ไหมฮะ ตอนมา center ฮะ คนอื่นชวนมาครับ อันนั้นเราเสียใจสุดๆเลย ยิ่งคนที่ชวนมานะ สมัครหลังเรา เซ็งเป็ดเลยครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าทุกคนต้องสมัครกับเรา แต่เราต้องบอกให้ทุกคนรู้ว่าเรากำลังทำอะไร เพราะ ถ้ารายชื่อฟรีที่เรามีเป็นต้นทุนเรา เราไม่ใช้คนอื่นใช้ไง ถูกไหมฮะ นั้นเวลาเราเริ่มมีรายชื่อเนี่ย upline ก็จะสอนเราคัด perfect score คือ แปด คุณสมบัติของคนที่มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับ ก็จริงๆมีรายละเอียดอยู่ใน Together Growth Book ทั้ง ในทั้ง แปด ข้อนี้เลยนะครับ เราก็เริ่ม list ออกมาลองไปอ่านในใน Growth Book ได้นะครับ คนที่เหมาะสมที่จะทำธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จนะครับ ต้องมีหน้าที่การงานดีมีธุรกิจส่วนตัวอันนี้เราจะให้หนึ่งแต้ม ถ้าเราวิเคราะห์รายชื่อนะ นิสัยใจคอดีพูดบวกคิดบวกให้อีกหนึ่งแต้มเป็นสองแต้ม มีรถมีบ้านเป็นของตัวเองนี้ให้อีกแต้มนะฮะ การที่เขามีรถมีบ้านได้แปลว่าเขามีศักยภาพจริงไหมฮะ มีครอบครัวเป็นของตัวเองที่ต้องดูแล อันนี้แปลว่าเขาน่าจะมีแรงบันดาลใจนะมีเวลาว่างหรือจัดเวลาทำงานได้หลายอย่าง คนที่ทำงานหลายอย่างได้แปลว่าเขาบริหารเวลาเก่งกว่าคนทั่วไปนะครับ อายุเกิน ยี่สิบห้า มีแนวโน้มที่เขาจะเริ่มจริงจังกับชีวิตมากกว่าเด็กจบใหม่ มีการศึกษาดีนะปริญญาตรีขึ้นไป ต่ำกว่านั้นก็เอาครับ แต่การศึกษาดีเนี่ยก็แปลว่าเขามีต้นทุนทางสังคมสูง ข้อสุดท้ายคือเขาต้องการความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นเรื่องเกียรติยศหรือการช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าใครมีครบทั้ง แปด ข้อถือว่าสุดยอด แต่ถ้ามีเกิน ห้า ข้อขึ้นไป สี่ถึงห้า ข้อขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นรายชื่อที่ดีละ เราก็สามารถที่จะ guideline แนะนำเขาได้ รายชื่อที่ดีที่มีเกิน สี่ห้า ข้อขึ้นไปเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ชวนนะ แล้วเราจะเจอเขาอะมาคนอื่นทีหลัง สังเกตให้ดีนะฮะ แล้วในยุคนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นยุคที่รายชื่อที่เรารู้จักเนี่ยอาจจะมีแค่ ไม่กี่สิบนะฮะ แต่มันจะมีรายชื่อที่เราไม่ได้สนิทอีกเพียบเลยในโซเชียลนะครับ เรียกว่าเป็นรายชื่อเชิงตั้งรับ รายชื่อที่เรารู้จักในมือถือหรืออะไรพวกนี้เราจะโทรไปชวนเขาโดยตรงได้ที่เราสนิท แต่ถ้าไม่สนิทพูดง่ายๆใน Facebook ใน ไลน์ ผมมั่นใจเลย ไม่มีใครมีเพื่อนใน Facebook เนี่ยนะครับ น้อยกว่าร้อยคน สองร้อย คนหรอก ถึงมีน้อยเราก็หาใหม่ได้ สมัยก่อนนะธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ใครนะครับ รู้จักคนเยอะได้เปรียบ นะฮะรู้จักคนน้อยเสียเปรียบ ผมรู้จักคนน้อยผมเลยใช้เวลานานกว่าจะได้เงินแสน แต่สุดท้ายความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไม่มีล้มเหลวมีแต่ล้มเลิก ก็ไม่เลิกก็ต้องสำเร็จสักวันถึงจะช้าหน่อยก็ตาม แต่ในยุคนี้บอกเลยว่าต่อให้คุณไม่รู้จักใครเลย คุณก็มีเพื่อนใน Facebook ใน ไลน์ เพียบเลยครับแล้วสามารถทำการตลาดเชิงดึงดูดดึงเข้ามาได้ด้วยนะครับ หลังจากเราเริ่มมีรายชื่อเราก็เริ่มนัดหมายนะครับเวลาเราเริ่มนัดหมายคนนะครับไม่ว่าจะโทรไปนัดนัดใน ไลน์ หรือเจอหน้าแล้วคุยกันเนี่ยต้องบอกเลยว่า มันมี step ในการพูดง่ายๆอย่างนี้คือเราต้องพูดถึงคนสำเร็จแล้วก็พูดว่ามีวิธีการทำนะเราให้ความสบายใจไม่บังคับเขาแล้วก็นัดเขามาฟังดูแบบไม่ได้บังคับให้เลือกวันว่าเอาวันนี้ดีหรือวันนี้ดีนะฮะงั้นหลักการในการนัดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าง่ายๆอ่ะคนส่วนใหญ่ก็อยากรู้ว่าเอ้ยมันทำแล้วได้อะไรแล้วมีวิธีการให้เขาถูกไหมครับเสร็จแล้วให้ความสบายใจไม่บังคับแล้วก็นัดเขามาเจอแค่นี้เองเขาก็สามารถที่จะแบบมาเจอเราแล้วก็มีโอกาสพูดคุยกันถ้าเขาสนใจก็ทำด้วยกันไม่สนใจก็ไม่ต้องบังคับนะฮะเพราะจริงๆถ้าเราเจอซ้ายคนขวาคนที่เอาจริงอ่ะเราก็เติบโตได้แล้วนะฮะ แต่เชื่อไหมครับ <coughs> คนที่สนใจอ่ะ เขาจะมีคำถามมีข้อสงสัยคนไม่ถามไม่สงสัยคือคนไม่สนใจ ถ้ามาถึงฟังจบสมัครเลยแปลว่าไม่สนใจนะสมัครเพราะเกรงใจแต่ถ้าเขาถามนู่นถามนี่แปลว่าเขาสนใจแล้วข้อสงสัยเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือข้อสงสัย กับข้อโต้แย้งข้ออ้างเขาเรียกว่าข้อกังวลกันแล้วกันเรียกว่าข้อสงสัยกับข้อกังวลแล้วกันฮะ ข้อสงสัยเนี่ยจะเป็นลักษณะการตอบคำถามแบบ ด้วยข้อมูลนะฮะด้วยข้อมูลเลยก็คือบริษัทตั้งอยู่ที่ไหนสินค้าราคาเท่าไหร่สินค้ามันช่วยเรื่องนี้ได้ยังไงอันนี้เรียกว่าข้อสงสัยแต่ว่า ไอ้เรื่องข้อสงสัยมันตอบง่ายแต่ถ้าเป็นข้อสงสัยในลักษณะข้อกังวลเนี่ยส่วนใหญ่จะตอบยากเราจะมีหลักการตอบโดยใช้ประโยคทองคำครับคือข้อกังวลเช่นพูดไม่เก่งอ่ะ ไม่ค่อยรู้จักคน เป็นลูกโซ่เปล่าวะเฮ้ยมันจะทำได้เหรอจะเสียเวลาเหนื่อยฟรีไหมอะไรคล้ายๆพวกนี้มันเป็นความกังวลนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ต้องการคำตอบ ที่ถูกต้องแต่ต้องการคำตอบที่เขาสบายใจฮะ ผมก็มักจะใช้การถามกลับ เช่นเขาบอกว่า มันจะทำได้จริงเหรอ ผมมักจะถามกลับว่าแล้วถ้าเกิดมันทำได้จริงๆเนี่ยคิดว่าดีไหมบอกว่าดีถ้ามันมีวิธีการทำดีไหมเขาบอกอุ้ยดีสิเราบอกผมเข้าใจความรู้สึกของเขาดีนะคือถ้าเป็นเพื่อนกันก็คือมึงกูก็มึงกูไปอ่ะเฮ้ยกูเข้าใจความรู้สึกของมึงดีว่ะเพราะกูก็เคยรู้สึกมาก่อนแต่พอกูไปศึกษาพบว่าเนี่ยขนาดกูไม่รู้เรื่องเลยเลยกูไปเรียนที่คณะเภสัชเป็นเภสัชได้นะเว้ยในธุรกิจเนี้ยเข้าไปเรียนดูประสบความสำเร็จเนี่ยมันคุ้มกว่าจบปริญญาตรีจบปริญญาโทอีกนะฮะ พูดง่ายๆว่าการคลายข้อกังวลของเขาเนี่ยนะครับ พยายามทำให้เขาเห็นถึงความคุ้มค่าของเป้าหมายที่ได้รับและไม่มีความเสี่ยงแล้วลองมาศึกษาดูแค่นั้นเองนะฮะผมก็เคยรู้สึกเหมือนคุณมาก่อนแต่ผมพบว่าอะไรก็ว่าไปนะฮะงั้นการตอบข้อสงสัยพวกนี้งานขายไหมเหมือนยี่ห้อนั้นไหมเป็นลูกโซ่หรือเปล่าเราพูดไม่เก่งนะสินค้าแพงไหมเฮ้ยเราเข้าใจความรู้สึกของนายดีเพราะเราก็พูดไม่เก่งมาก่อนเหมือนกันแต่มันก็ฝึกได้นะฮะถ้าพูดเก่งแล้วได้เงินล้านก็น่าฝึกนะจริงไหม แล้วเมื่อเรานัดเสร็จปุ๊บ เราก็มาสปอนเซอร์ การสปอนเซอร์แรกๆเนี่ย upline จะไปทำให้เราดูครับหน้าที่ของเราคือไม่ใช่ดูนิ่งๆแต่เราต้องทำห้าบทบาทก็คือเราต้องรู้จักโปรโมท upline ให้เพื่อนใหม่เราฟังนะฮะเพราะถ้าอยู่ๆมาเจอหน้ากันอ่ะคุยกันเลย เขาไม่รู้ไอ้นี่เป็นใครต้องโปรโมทโปรไฟล์ด้วยนะฮะตอนผมเรียนอยู่ที่คณะเภสัชที่จุฬาเนี่ยนะครับมีวันหนึ่งนั่งอยู่ที่คณะ เพื่อนๆนั่งกันเต็มโต๊ะเลยก็มีเด็กนักศึกษามหาลัยมหิดลคนหนึ่งเดินเข้ามาเรารู้เลยว่านี่ไม่ใช่ใส่เครื่องแบบของจุฬามาฮะเราก็เอ๊ะมหาลัยอะไรวะเอามหิดลนี่หว่า เสร็จปุ๊บเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครเดินเข้ามาทุกคนก็มองมองมันแบบด้วยหางตานะฮะเสร็จปุ๊บเขาก็ทักเพื่อนผมอ้าวเฮ้ย เป็นเพื่อนของเพื่อนเราเขาบอกไอ้เนี่ยเพื่อนเราชื่อหนุ่ม มาจากมหิดลเรียนวิทยาศาสตร์มหิดลอยู่เนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรานัดไปเลี้ยงรุ่นตอนมัธยมกันเขาก็แนะนำบอกเนี่ยหนุ่มเพื่อนเรานะมันเรียนอยู่วิทยาศาสตร์มหิดลมันมีความสามารถพิเศษแม่งดูดวงแม่นมากโปรโมทอย่างนี้นะฮะแม่นเหมือนอยู่ใต้เตียงเลยนะมึงเชื่อไหมเพื่อนที่นั่งอยู่รอบๆเนี่ยทุกคนยื่นมือ ยื่นมือมาเลยอ่ะดูให้เราหน่อยดูให้เราหน่อยนะฮะทั้งๆที่ตอนแรกเดินหนุ่มเดินเข้ามาเนี่ยนะฮะมึงคือใครอ่ะกูไม่รู้จักมึงแต่พอเพื่อนเราโปรโมทนะยังไม่รู้เลยว่าแม่นจริงหรือเปล่าหรือดูอะไรเขาบอกว่าเขาไม่ได้ดูลายมือเขาดูไพ่ยิปซีอ้าวทุกคนยื่นมือกันไปหมดเลยอย่างนี้ครับนั้นหน้าที่ของเราคือโปรโมท upline ให้เพื่อนใหม่รู้ว่ามีโปรไฟล์ดียังไงนะฮะอันที่สองเมื่อ upline พูดตั้งใจฟังแล้วจดอัดเสียงได้ก็อัดเพราะเราต้องก๊อปปี้เขาอันที่สามเตรียมสื่ออุปกรณ์แฟ้มสปอนเซอร์ใบสมัครสินค้าทดลองเลยต่างๆนานานะครับข้อที่สี่เตรียมไวจอยด้วยเพราะสุดท้ายเวลา upline พูดจนจบ ถ้าเพื่อนเราสนใจเขาจะสงสัยนู่นสงสัยนี่ upline ก็จะตอบข้อสงสัยไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องให้ ความเขาเรียกว่าเป็นพวกกับเพื่อนเราอะ upline จะบอกว่าเออเนี่ยทำไมเราถึงมาทำเราจะต้องรู้จัก why I join ให้ความมั่นใจกับเพื่อนเราได้นะฮะซึ่งเดี๋ยว upline เราจะสอนเราอีกทีนะฮะแล้วสุดท้ายก็คือเดินส่งฝากสื่อแล้วก็ชวนเข้าประชุมนะฮะอย่าไปบังคับใครครับใช้ปริมาณเข้าสู้อันนี้เรียกว่าห้าบทบาทเราสามารถศึกษาละเอียดละเอียดได้อีกทีในหนังสือ Growth Book นะฮะก็ ข้อสุดท้ายในห้าค้นหานะครับคือการติดตาม นะติดตามด้วยห้าเปิดใจเมื่อเรา มีเป้าหมายเขียนรายชื่อนัดหมายสปอนเซอร์เสร็จปุ๊บเพื่อนสมัครสมัครเสร็จเนี่ยถ้าเขาตัดสินใจแนะนำหรือชวนเพื่อนเลยแปลว่าเขาเนี่ยเข้าสู่ขั้นที่ห้าในสิบขั้นตอนการติดตามความคิดได้เร็วมากแต่ถ้าเขานะครับยัง ไม่ไม่รู้จะชวนใครไม่รู้จะหาใครเราต้องติดตามเขาด้วยห้าเปิดใจครับในกระบวนการกระตุ้นซึ่งจะอยู่ใน อี พี ถัดไปนะครับก็ถ้าเราไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆนะครับอย่าลืมกด subscribe ใน Together Group Channel แล้วกดกระดิ่งไว้จะได้รู้ก่อนใครเวลามีคลิปใหม่มานะครับแล้วอ่านข้อมูลเต็มๆได้ใน Together Growth Book เล่มนี้นะครับ
ให้เป็นตำนา
แล้วพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นจากนี้ไปนานแสนนานให้ชื่อเรา